เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe
เหรียญสิบแปด พระสังฆราช เก้าหน้าเก้าหลัง วัดรวกสุทธาราม บางกอกน้อย ธนบุรี รามวัชรประดิษฐ์ อาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ วัดรวกสุทธาราม อยู่บริเวณบางกอกน้อย ฝั่งธนบุรี เป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่ง ซึ่งไม่ปรากฏบันทึกประวัติความเป็นมาและผู้สร้าง สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในราวรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมา แม้จะไม่เป็นที่คุ้นหูของหลายๆท่าน แต่สำหรับชาวบ้านบางกอกน้อย และชาวธนบุรีแล้ว เป็นที่เคารพศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง มักแวะเวียนไปกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเป็นประจำ โดยเฉพาะหลวงพ่อดำ พระประธานในอุโบสถเก่า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่วัดมาช้านาน มักมีผู้คนมากมายมาบนบานศาลกล่าวขอพร ซึ่งก็จะประสบผลสำเร็จสมความตั้งใจเสมอมา วัตถุมงคลของวัดรวกสุทธาราม มีการจัดสร้างออกมาหลายต่อหลายรุ่น เพื่อหาปัจจัยมาบูรณะและสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัดให้คงสภาพความสมบูรณ์สืบต่อไป ซึ่งล้วนเป็นที่ศรัทธาและนิยมสะสมของพุทธศาสนิกชนอย่างต่อเนื่องเช่นกัน สำหรับเหรียญที่จะกล่าวถึงนี้ ถึงแม้จะไม่มีข่าวข่าวเป็นที่ฮือฮา เช่น บางเหรียญ บางพระเกจิ แต่จากการพิจารณารูปแบบและแนวคิดในการจัดสร้างเหรียญ รวมทั้งสาระสำคัญของพิธีพุทธาภิเษกแล้ว อาจกล่าวได้ว่า เป็นหนึ่งเหรียญที่ทรงคุณค่าทางจิตใจ อีกทั้งความเข้มขลังทางพุทธานุภาพ น่าจะเป็นที่ปรากฏได้อย่างเด่นชัดเลยทีเดียว นั่นก็คือ เหรียญสิบแปด พระสังฆราช เก้าหน้าเก้าหลัง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญสิบแปด พระสังฆราช เก้าหน้าเก้าหลัง จัดสร้างเนื่องในโอกาสฉลองกำแพงวัด ที่สร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยสร้างพร้อมวัตถุมงคลหลายประเภท แต่ความโดดเด่นของเหรียญนี้อยู่ที่แนวคิดในการจำลองรูปแบบ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทั้ง สิบแปด องค์ ผู้ทรงเกียรติคุณและคุณประการมากมาย ต่อพระบวรพุทธศาสนามารวมในเหรียญเดียว อีกทั้งแบ่งเป็นด้านหน้า เก้า พระองค์ ด้านหลัง เก้า พระองค์ ในชื่อเก้าหน้าเก้าหลัง อันถือเป็นนามมงคลยิ่งอีกด้วย พระสังฆราชทั้ง สิบแปด องค์ มีพระนามดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราชศรี วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด สอง สมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราชสุข วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า สาม สมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราชมี วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยหกสิบสอง สี่ สมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวร วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยหกสิบห้า ห้า สมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราชดอน วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบห้า หก สมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราชนาค วัดราชบุรณะ ราชวรวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เจ็ด สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระองค์เจ้าวาสุกรี สุวรรณรังสี วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบหก แปด สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวรเลศวริยาลงกรณ์ วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เก้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สิบ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ สิบเอ็ด สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวง ชินวรสิริวัฒน์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิบสอง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สิบสาม สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง สิบสี่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดเบญจมาบพิตร ดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร พศสองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้า สิบห้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร พศสองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยแปด สิบหก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดมงกุฎกษัตริยาราม วรวิหาร พศสองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบเจ็ด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบแปด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นอกจากรูปทรงของเหรียญจะออกแบบได้อย่างดีและสวยงามลงตัวแล้ว การจัดสร้างมีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ และเนื้อทองแดงรมดำ พิธีพุทธาภิเษกก็ถือได้ว่ายิ่งใหญ่มาก จัดงานปลุกเสกกันถึง สามวันสามคืน ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด โดยพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น เมตตาเข้าร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกคืนละเก้ารูป รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รูป ประกอบด้วย หลวงพ่อคูณวัดบาไล หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณิมิตร หลวงพ่อมิ่งวัดกก หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตร หลวงพ่อสาวัดราชนัดดาราม พระอาจารย์สงัดวัดพระเชตุพน หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไล หลวงพ่อมุดวัดยางสุธาราม หลวงพ่ออยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงปู่เส่งวัดน้อยนางหง หลวงพ่อเฟื่อง วัดเจ้ามูล พระครูจอย วัดบัวงาม พระอาจารย์ประเดิมกทม หลวงพ่อจ้วนวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ธาธิราช หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงพ่อเฉลียววัดถ้ำพระธาตุ หลวงพ่อหวนวัดโพโสภาราม หลวงพ่อเข็มวัดสุทัศน์ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ธาธิราช หลวงพ่อระเบียบวัดอัมพวา และพระครูสมุพลวัดอัมพวา ประการสำคัญคือ สมเด็จพระราชสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร พระสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่สิบเก้า ทรงเมตตาเป็นประธานจุดเทียนชัย และประดับเทียนชัยอีกด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ